สวัสดีทุกคนนะ เราจะมาอยู่ในช่องของคุณมิเทรุหรือในภาษาอังกฤษจะชื่อว่ามิเทรุแต่ว่าชื่อในภาษาไทยก็ชื่อว่ารักมินนี่แหละ เราก็จะไม่รู้คลิปตอนที่เซเลสเทียตอนยังเด็กฉบับเวอร์ชั่นของคนที่เป็นคนแต่งคนสร้างเอง หรือช่องมิเทรุเนี่ยเป็นคนสร้างซีรีส์ขึ้นนี้ขึ้นมาเอง โดยแอนิเมชันของเขาก็ชัดมากๆและเสมือนจริง ความชัดก็ประมาณราวๆ 5G นี่แหละ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกัน มันจะเริ่มเรื่องตอนที่ขึ้นมาอาณาจักรแห่งหนึ่งก็ นี่ก็ห้องโถง นี่ก็คือเซเลสเทียตอนยังเด็กนั่นเอง แต่อยู่ในฉบับของคนสร้าง นั่นก็คือเจ้าหญิงลูน่าในที่เกิดมา อาณาจักรก็ดูเหมือนสมจริงมากๆเลย อยู่ตรงที่ขอบภูเขา พวกเธอก็ได้เล่นกันไปเล่นกันมา ก็เลยโดดยิงม้ากันไปกันมา พ่อของเธอก็เลยมา แต่จู่ๆก็มีปีศาจที่นำพาฤดูหนาวมา แต่ผมก็จำชื่อไม่ได้ว่ามันชื่อว่าอะไร แต่เท่าที่รู้เนี่ยมันเคยโผล่มาใน My Little Pony ภาคหนึ่ง ภาคตอนนั้นมาแล้ว ก็ได้ยิงลำแสง ว่าจะยิงลำแสงภายในครั้งเดียวเพื่อทำลายอาณาจักรนี้ แต่ว่าพ่อเซเทียก็ได้วาร์ปเธอออกไปจากตรงนี้ แล้วก็พาเธอไปที่ปลอดภัย อาณาจักรนี้ก็ได้ถูกทำลายทันที ก็น่าเสียดายมากเลยอะ เรื่องราวนี้ก็น่าเศร้ามากๆเลย ก็เท่าอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละ ที่ไปที่มาของในตอนนี้ก็ได้พังภายเพียงไม่อีกวินาทีก็ เจ้าหญิงก็เดินทางอย่างไร้จุดหมาย โพนี่ตัวอื่นก็เลยเดินมาเจอสองพี่น้อง ก็เลยช่วยเอาไว้ ก็ได้พาไปที่ ที่แห่งหนึ่งขึ้นมา เธอได้ตื่นมาก็ได้เห็นน้องสาวของเธอ เธอก็ได้ออกไปข้างนอกเพื่อดู ลักษณะที่นี่คล้ายๆเหมือน ที่ไหนสักแห่ง น่าจะเป็นปีศาจที่เกี่ยวกับการดูดซับพลังความขัดแย้งละมั้ง เดินข้อนเขากัน โหนี่ก็ได้ต่อสู้ กันไปกันมาโดยแบบว่า ยิ่งเกิดการขัดแย้งก็ยิ่งทำให้เจ้าม้านั่นทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น แต่ผมก็จำชื่อไม่ได้หรอกว่ามันชื่อว่าอะไร แต่ผมรู้ว่ามันคือตัวละครอะไร เจ้าหญิงเซเทียก็คิดว่าตัวเองต้องช่วยทุกคน ก็เลยว่าจะใช้พลังตัวเอง เธอก็จะใช้พลังตัวเองช่วยทุกคนแต่ ลักษณะของมันก็คล้ายๆเหมือนม้าที่เข้ามา แต่พลังก็ไม่สามารถทำอะไรได้เลยไม่มากนัก เธอก็ได้ยิงพลังเท่าที่ตัวเองมี แต่พลังนั้นมันก็ไม่มากพอที่จะจัดการได้ เธอก็ได้ร่วงลงไป สองพี่น้อง ได้รวมพลังกันเพื่อจัดการ ก็ได้ถูกทำลายสิ้นทันที แต่ว่ามันก็คือโพนี่สองตัวที่อยู่ด้วยกันนะ สถานที่แห่งนี้ก็น่าจะเป็นโพนี่วิลที่เป็นจุดเริ่มต้น นั่นก็คือแคนเทลอต หนังเรื่องนี้อาจจะต้องจบเท่านี้ละมั้งเนี่ย จะพูดถึงตอนย้อนไปตอนที่ เซเลสเทียตอนเป็นเจ้าหญิงโดยสมบูรณ์ เธอก็มีลักษณะเหมือน เจ้าหญิงปกตินี่แหละ ตอนที่เธอโตมาก็มีลักษณะเหมือนเจ้าหญิงเซเลสเทียเหมือนในหนังเวอร์ชันนั้นเลย กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ และอย่าลืมไปสนับสนุนคนที่สร้างซีรีส์ My Little Pony ได้ด้วย และเราต้องขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบาย